สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Morning ค่ะโลกการเงินยามเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับดิฉันหญิงวิมลวรรณเศรษฐถาวรค่ะ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุน และฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์เพื่อปรับพอร์ตกันค่ะ
ต้องบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องติดตามกันเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของทิศทางราคาทองคำค่ะ ที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำมีการปรับขึ้นไปกันแล้วนะคะ ประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ ตั้งแต่ต้นปีราคาทองคำไทยบ้านเราปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนราคาทองคำที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แน่นอนทิศทางเป็นไปตามภาวะการลงทุนในตลาดทั่วโลกค่ะ ไล่เรียงมาฝากกันนะคะว่าตั้งแต่ต้นปี มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายนราคาทองคำบ้านเราปรับบวกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าพอมาเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนมีการปรับตัวลดลงไป
ค่ะ
ส่วนกรกฎาคมนะคะบวกขึ้นมาได้ สามพันสองร้อย บาท ส่งผลให้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมเนี่ยทองคำบ้านเราปรับบวกขึ้นมาแล้วนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเมื่อวานนี้เรามีโอกาสให้เห็นราคาทองคำเนี่ยไปแตะ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมีการปรับย่อลงมานะคะ
ค่ะ
ก็เลยปิดกันไปที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับทองรูปพรรณจะเฉียด สามหมื่น หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันอืม
ใช่ค่ะราคาพุ่งแรงขนาดนี้เนี่ยก็มีนักวิเคราะห์นะคะจากหลากหลายที่เนี่ยเขาก็ประเมินกันไว้ว่ามีโอกาสไหมที่จะแตะ สามหมื่น บาท อย่าง วาย แอล จี Bullion International นะคะเขาบอกว่าในการประเมินเป้าหมายนะคะตอนนี้มองไว้ที่ระดับ สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือว่าถ้าเป็นในราคาบ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยแล้วก็เป็นโซนแนวต้านทางจิตวิทยาด้วยส่วน เอ็ม ที เอส Gold นะคะหรือว่าห้างทองแม่ทองสุกมองระยะสั้นว่าราคาทองคำจะขึ้นต่อไปอีกได้แต่ก็อาจจะปรับลงมาพักฐานก่อนจะขึ้นอีกรอบและให้แนวรับไว้นะคะที่
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ถ้าเกิดว่าทะลุจุดสูงสุดเดิมไปได้เนี่ยก็มองว่าแนวต้านเนี่ยอาจจะประเมินไม่ได้แล้วนะ
อืมค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของแม่ทองสุขเขาบอกว่าจะถึง สามหมื่น บาทหรือเปล่าอาจจะต้องดูกันอีกนิดนึง
ใช่ดูเรื่องค่าเงินบาทกันด้วยนะคะถ้าเกิดเงินบาทอ่อนค่าถึงสามสิบสามบาทเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวรอดูสักหนึ่งเดือนต่อจากนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ทางด้านของฮั่วเซ่งเฮงก็บอกว่าเช่นเดียวกันนะราคาทองคำจะถึง สามหมื่น บาทหรือเปล่าจะต้องติดตามกันด้วยค่ะส่วนวันนี้เช้ามานะตลาดทองคำโคเมกเปิดมาเนี่ยราคาทองคำก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะส่วนทิศทางราคาทองคำของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สามหมื่น บาทที่หลายๆคนคาดการณ์กันไว้เนี่ยจะถึงหรือเปล่าวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณธนรัชต์ พสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณต่ายค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ราคาทองคำนี่มีการปรับขึ้นอย่างหวือหวาทีเดียวนะคะราคาทองคำในบ้านเราหลายๆคนคาดการณ์ว่าเอ๊ะ สามหมื่น บาทจะมีให้เห็นหรือเปล่าทางด้านของฮั่วเซ่งเฮงประเมินยังไงคะ
ครับถ้าคิดเป็นราคาทองแท่งนะครับก็ก็คิดว่ายังยังไม่ถึงครับเนื่องจากว่าค่าเงินบาทช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นตามการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งขณะนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า ครับทำให้ราคาในประเทศเปิดราคามาตลาดวันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืม
อืมเรามองว่าโอกาสที่จะไปแตะ สามหมื่น เนี่ยมันยังมีปัจจัยอะไรที่ฉุดรั้งที่ทำให้มันไม่ถึงคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆสำนักเนี่ยเขามองว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าต้องดูเรื่องค่าเงินบาทด้วย
ใช่ครับค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นตามราคาทองที่ปรับตัวขึ้นสูงด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าปีนี้ที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยราคาทองปรับขึ้นมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใน
ค่ะ
บ้านเราเองแล้วก็ส่วนสปอตทองก็ขึ้นประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เป็นจุดที่นักลงทุนเล็งเพื่อจะขายทำกำไรมากกว่าที่จะซื้อผลักดันขึ้นไปต่อครับแล้วก็ประเด็นหลักๆที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากเรื่องโควิดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งรับทราบข่าวไปพอประมาณแล้วครับเราเราคิดว่าจุดนี้เองเนี่ยมียังยังมีปัจจัยบวกสำหรับราคาทองที่จะไปต่อในปีหน้านะครับแต่ว่าในปีนี้เองเนี่ยจะมีการปรับฐานลงมาบ้างครับ
อืม ถ้ายังมีการปรับฐานลงมาแบบนี้นะคะ
อืม
แนะนำนักลงทุนลงทุนยังไงดีคะ เพราะว่าในช่วงนี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศหลายๆคนเนี่ยถือทองเข้าไปขายกันด้วยนะคะ คุณต่าย ตอนนี้เราขายหมดหน้าตักเลยดีไหม หรือว่าอาจจะทยอยขายออกมาเป็นรอบๆไปดีคะ
ครับคิดว่าทยอยขายเป็นรอบๆไปดีกว่านะครับแล้วก็ยังอยากจะแนะนำให้นักลงทุนยังคงถือทองไว้ในมือในพอร์ตประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ส่วนเรื่องของแนวต้านที่เราอยากให้จับตาดูคืออยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับหรือถ้าเป็นเงินบาทก็ราวๆ
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คิดว่าพอถึงจุดนี้น่าจะมีแรงเทขายออกมาพอสมควรครับ
ค่ะจังหวะนี้ถ้าคนที่ยังไม่มีแต่ว่าอยากจะเข้าไปเก็บเนี่ยต้องรอจังหวะย่อประมาณไหนดีคะหรือว่าทยอยซื้อไปได้เลย
ครับก็อยากให้แบ่งเงินทยอยสะสมครับแล้วเนื่องจากราคาที่ปรับขึ้นมาสูงเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงให้แนวรับแนวต้านที่ถ่างออกมาพอสมควรครับตอนนี้เราแนะนำให้นักลงทุนกลับเข้าไปถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับก็ก็สามารถทยอยกลับเข้าไปเก็บได้อาจจะให้แกลบที่ห่างจากราคาปัจจุบันประมาณ
อืม
สองหมื่นเก้าพัน พอสมควรครับเนื่องจากว่าอัพไซด์ในการปรับขึ้นค่อนข้างแรงแต่เวลาปรับลงก็จะแรงด้วยครับ
อืม ถ้ามองความผันผวนของทองคำแบบนี้ล่ะคะ คุณต่ายคะยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่า safe haven สำหรับนักลงทุนด้วยไหมคะ
ครับก็ยังมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับโดยเฉพาะช่วงนี้เองเนี่ยถ้าเราติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาอย่างอย่างเมื่อคืนในเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศ
อืม
จี ดี พี ไตรมาสสองออกมาก็หดตัวถึง สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นการติดลบสองไตรมาสติดกันครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เก็บข้อมูลมาแล้วเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของทองคำเองก็คิดว่าน่าจะยังเป็นปัจจัยที่นักลงทุนยังให้ความสนใจครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมคือในครึ่งปีแรกของปีนี้เองเนี่ย อี ที เอฟ ทองคำทั่วโลกก็เข้าซื้อทอง ไปแล้วประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ตันนะครับก็คือทำลายสถิติสูงสุดเช่นกันครับที่เคยซื้อมากสุดที่ประมาณ
ค่ะ
หกร้อยสี่สิบหก ตันครับ
อืม
อืมอย่างถ้าเราดูเนี่ยเรื่องของผลตอบแทนถ้าตั้งแต่ต้นปีมาดูเหมือนว่าตลาดบ้านเราจะทำผลตอบแทนได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเรามองระยะต่อจากนี้ไปยังไงคะถ้าจังหวะที่คนเพิ่งเข้าตลาดมาในช่วงนี้
ครับ ครับก็ก็คิดว่าคงจะต้องให้ย่อฐานพอสมควรครับเนื่องจากปีนี้เนี่ย ราคาที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีฐานที่แข็งแรงจากเรื่องของไวรัสโควิดนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นคือเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจกับการฟื้นฟูต่างๆเนี่ยแต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีตัวเร่งขึ้นมาก็คือในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้ราคาทะลุจุดที่เป็น all time high ของราคาสปอตซึ่งคือเดิมทีคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ รอบนี้ก็ทะลุทีเดียวจาก
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับมันก็มาค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เป็นห่วงในเรื่องของภาวะฟองสบู่ในระยะสั้นๆเพราะว่า ต้องเรียนว่ารอบนี้เพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สองพัน บาททองภายในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วมันก็สอดคล้องกับตอนช่วงปีห้าสี่ที่เราเคยเจอลักษณะนี้เหมือนกันคือเพิ่มประมาณ
ค่ะ
สองพัน บาทในช่วงสองสัปดาห์เช่นเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่าภาวะรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นการตื่นทองจากการที่สหรัฐอเมริกาโดนลดอันดับเครดิตลงในใน
อืม
อืม
ประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่ารอบนี้เองเนี่ยเราเห็นว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยซึ่งยังไม่มีบทสรุปว่าจะจบเมื่อไหร่ด้วยนะครับก็เป็นการที่สร้างฐานราคาทองต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับทำให้ปีนี้ปีหน้าราคาทองน่าจะยังดูเป็นขาขึ้นอยู่ครับเพียงแต่ว่าความผันผวนที่มีในช่วงนี้อาจจะมีการขึ้นลงค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องความผันผวนครับ
ค่ะ อืม แต่สถานการณ์ตื่นทองเหมือนในช่วงที่ผ่านมาก็เราก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะในช่วงนี้
ก็จะเรียกว่าตื่นทองไหมก็ตื่นเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะตื่นในลักษณะที่ที่แตกต่างคือสิ่งที่ผมเห็นจากจากภาพในในร้านทองครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงประมาณสักสองสามวันแรกที่ราคาปรับขึ้นเนี่ยกลายเป็นลูกค้ากลับเข้ามาซื้อถึงแม้จะเป็นทะลุ all time high มาเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม อา
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญตอนนั้นเป็นช่วงที่ลูกค้าเริ่มทยอยขายเพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วแล้วก็แรงขายรอบนี้เนี่ยมีทั้งทองแท่งแล้วก็รูปพรรณ
อืม
เรียกว่าสัดส่วนคนที่ต่อแถวเนี่ยพอๆกันเลยก็ถือว่า
อืม
คนที่สะสมทองคำที่เป็นรูปพรรณเอาไว้เนี่ยก็ทยอยออกมาขายเพื่อสำรองเงินสดเยอะพอสมควรครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณธาราจากฮั่วเซ่งเฮงก็บอกว่าทองคำเนี่ย สามหมื่น บาทยังไม่มีโอกาสให้เห็นนะคะเพราะว่ายังต้องดูจากหลายปัจจัยด้วย
อืม
ราคาทองคำในตลาดโลกก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าราคาค่าเงินบาทในบ้านเรามีปัจจัยกดดันที่จะทำให้ราคาทองอาจจะไม่ไปถึงตรงนั้น แต่วันนี้มองว่า สองหมื่นเก้าพัน บาทยังคงยืนอยู่ได้ค่ะ
ค่ะต้องรอดูใครจับจังหวะที่จะเข้าตลาดทองคำช่วงนี้รอปรับฐานย่อลงมาสักหน่อยดีกว่าแล้วก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีหลากหลายข่าวที่น่าสนใจเตรียมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะคะ ทักทายคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ Facebook Live Money and Banking ที วี ทุกๆคนค่ะ น้องชวนานนะคุณธงชัยแล้วก็คุณพลวัฒน์สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ
มาติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันต่อเลยค่ะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาไวรัสโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า มีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจ รวมไปถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมด้วย หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการบิน ก่อนหน้านี้การบินไทยมีการขอยื่นล้มละลายกันไปแล้ว ล่าสุดมีอีกหนึ่งสายการบินที่บอกว่าจะยื่นล้มละลายเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะนั่นก็คือนกแอร์นะคะเมื่อวานนี้เองค่ะสามสิบกรกฎาคมนกแอร์ได้ยื่นขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางนะคะโดยบอกว่าเนื้อหาใจความสำคัญเนี่ยก็คือสรุปว่าณสิ้นเดือนมีนาคมในปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะมีหนี้สินนะคะกับเจ้าหนี้หลายรายรวมกันกว่า
อืม
สองหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้วก็การยื่นขอฟื้นฟูกิจการในครั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสภาพคล่องซึ่งหลังจากที่ทำหนังสือแจ้งไปเรียบร้อยแล้วศาลก็มีคำสั่งรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการนะคะโดยนัดไต่สวน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะส่งผลให้ขณะนี้นกแอร์อยู่ในสภาวะพักการชำระหนี้ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องมีความชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าใครที่ซื้อตั๋วไปแล้วจะต้องทำยังไงหรือว่าใครมีการจองที่นั่งจองสายการบินไปแล้วทางนกแอร์เขาจะมีความรับผิดชอบอย่างไรกันบ้างเพราะว่าแน่นอนนะคะในเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังก็ออกมาตอกย้ำกันแล้วนะคะว่าทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้ค่ะน่าจะมีการปรับตัวติดลบนะคะแล้วก็ติดลบไป แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะกลับมาเป็นบวกได้ค่ะทางด้านของคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมีการคาดการณ์ค่ะเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะติดลบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนจะกลับมาขยายตัว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ในปีหน้าโดยเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สองนะคะมองว่าเป็นจุดต่ำสุดและคาดว่าจะติดลบมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่ะกระทรวงการคลังจะติดตามเศรษฐกิจในระยะต่อไปอย่างใกล้ชิดพร้อมออกมาตรการดูแลที่เหมาะสมภายใต้สมมติฐานทั้งหมดนะคะการส่งออกจะขยายตัวติดลบที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และจะขยายตัวเป็นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ในปีหน้าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐนะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐราคาน้ำมันดิบ สี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะส่วนนักท่องเที่ยวยอมรับว่าปีนี้ปรับตัวติดลบดังนั้นวันนี้กระทรวงการคลังจะมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคการท่องเที่ยวนะคะเพื่อหามาตรการดูแลในส่วนของการกระตุ้นการท่องเที่ยวต่อไปค่ะเราเที่ยวด้วยการเฟสสองจะมีหรือเปล่าวันนี้อาจจะได้ข้อสรุปกันด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ถือว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ที่วิกฤตต้มยำกุ้งด้วยซ้ำที่ตอนนั้นติดลบไป
ใช่
เจ็ดจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็เชื่อว่ามาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมาจะช่วยกระตุ้นภาพรวมของเศรษฐกิจเราได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยที่ยังต้องติดตามกันคือเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ที่เชื่อว่าหลังจากนี้ยังคงมีความผันผวนอยู่นั่นเอง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ ว่าจะกลับมาระบาดรอบสองหรือไม่นะคะ โดยคุณวชิราอารมณ์ดีผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงแนวโน้มค่าเงินบาทในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ว่ายังคงมีความผันผวน และต้องติดตามประเด็นการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าจะกลับมารอบสองหรือไม่ ปัจจัยเศรษฐกิจต่างประเทศก็ต้องติดตามด้วยนะคะ โดยจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทขึ้นอยู่กับปัจจัยคาดการณ์เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็มีทั้งการอ่อนค่าและแข็งค่าในช่วงต้นปีเงินบาทอ่อนค่าเป็นผลมาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีนค่ะ ทำให้คาดการณ์ว่าจะกระทบกับภาคการท่องเที่ยวของไทย และส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัวด้วย จึงทำให้เงินบาทอ่อนค่า และเริ่มที่จะแข็งค่าขึ้นมาเมื่อไทยควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีนะคะ ทำให้จากเดิมที่คาดว่าเศรษฐกิจจะแย่มาก กลับมามีมุมมองที่ดีขึ้น และหันมาลงทุนในตลาดเกิดใหม่มากขึ้นตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างพูดคุยกับธุรกิจค้าทองคำรายใหญ่ด้วยค่ะ คาดว่าภายในปีนี้จะมีความชัดเจนถึงแนวทางปฏิบัติในการซื้อขายทองคำหรือว่าเทรดทองคำ จากเดิมจะทำเป็นสกุลเงินบาททั้งหมด ก็จะให้มาเป็นสกุลดอลลาร์เพื่อลดแรงกดดันค่าเงินบาทค่ะ
อืม เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เข้ามาดูแลในส่วนของค่าเงินไม่ให้เกิดความผันผวนมากนะคะเพราะว่าถ้าค่าเงินมีความผันผวนเนี่ยจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของผู้ส่งออกไม่ว่าจะบาทแข็งบาทอ่อนเนี่ยมีผลต่อผู้ส่งออกแล้วก็ผู้นำเข้าทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาได้รับผลกระทบกันด้วยจากในเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า ดังนั้นวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าผู้ส่งออกสามารถทำธุรกิจได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องเลือกตลาดที่มีศักยภาพค่ะหลากหลายตลาดที่ตอนนี้นะคะในเรื่องของการดูแลไวรัสโควิด สิบเก้า เขามีการปรับตัวดีขึ้นทางด้านของคุณพิมพ์ชนกวรขอพรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะเปิดเผยว่าในส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า ถือเป็นปัจจัยกดดันการค้าโลกทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูดังนั้นกลยุทธ์การส่งออกค่ะควรให้ความสำคัญกับตลาดที่มีศักยภาพมีแนวโน้มฟื้นตัวก่อนโดยพิจารณาตลาดที่มีศักยภาพเช่นการควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีการคาดการณ์เศรษฐกิจที่อยู่ในระดับบวกและมุมมองที่เป็นบวกของภาคเอกชนในประเทศนั้นๆโดยประเทศที่ทางด้านของสนคนะคะเห็นว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพในแต่ละภูมิภาคซึ่งก็ได้แก่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือจีนไต้หวันฮ่องกงและเกาหลีใต้ค่ะรวมไปถึงอาเซียนนะคะมีทั้งมาเลเซียเวียดนามเมียนมาแล้วก็สปป.ลาวโดยในช่วงครึ่งปีแรกค่ะการส่งออกไปจีนขยายตัวเป็นบวกได้ ห้า จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และฮ่องกงขยายตัวเป็นบวกได้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะทางด้านของคุณพิมชนกก็บอกว่าผู้ส่งออกต้องปรับรูปแบบการทำธุรกิจแล้วก็ให้การค้าเนี่ยเข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในยุค New Normal อาจจะต้องหาจุดขายใหม่ๆให้กับสินค้าแล้วก็บริการด้วยซึ่งก็จะสามารถทำให้รักษาตลาดเดิมได้และยังชิงส่วนแบ่งตลาดใหม่ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทีนี้ถ้าเราจะไปดูในบางตลาดที่เราบอกว่าหดตัวมากอย่างตลาดยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยแต่ถ้าไปดูรายละเอียดจริงๆแล้วจะพบว่าสินค้าบางประเภทยังส่งออกได้ดีนะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอาหารหรือว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการ work from home
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆคอมพิวเตอร์ต่างๆตรงนี้เองก็อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะคะที่เราต้องขยายตลาดในส่วนที่ยังทำเอ่อเรียกว่าทำรายได้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะส่วนการดูเรื่องความเชื่อมั่นนะคะสำหรับผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
Modern Trade ค่ะเขาก็สำรวจกันมาว่าความเชื่อมั่นตอนนี้เป็นอย่างไรปรากฏว่าปรับตัวลดลงนะคะโดยคุณธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจได้เปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ Modern Trade ไตรมาสที่สองของปีนี้ปรับตัวลดลงต่อเนื่องค่ะมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบหกจุดสี่ จากเดิมในไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง มาจากความกังวลของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กระทบกับธุรกิจและภาวะเศรษฐกิจของประเทศและรวมถึงปัจจัยจากนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนลดลงอย่างมากการส่งออกหดตัวพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะส่วนดัชนีความเชื่อมั่นในอนาคตปรับตัวดีขึ้นอยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง โดยได้รับปัจจัยบวกจากมาตรการผ่อนปรนระยะที่ สาม และ สี่ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี หกสาม ที่คาดว่าจะเบิกจ่ายได้เร็วกว่าเดิมก็จะช่วยกระตุ้นการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นโดยคาดการณ์ดัชนีจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาส สาม ค่ะแต่ภาคธุรกิจ Modern Trade ยังคงต้องการมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐทั้งสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี การกระตุ้นยอดขายผ่านแคมเปญช็อปช่วยชาติที่นำไปลดภาษีเงินได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการ
อืม
Modern Trade ต้องการนะคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ภาคเอกชนเนี่ยอยากได้มาตรการของภาครัฐที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาเข้าถึงสินเชื่อได้ยากมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นถ้าเข้ามาช่วยได้ก็จะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงต่อไปมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์สำหรับตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้บ้านเรามีการปรับตัวย่อลงไปประมาณ ยี่สิบสองจุดหกหนึ่ง จุดนะคะปิดกันไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุด ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเพราะว่าอาจจะผิดหวังในเรื่องของกรณีที่เฟดไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะส่วนเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพูดคุยกันกับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจ CFP รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ธนาชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ประเมินแนวโน้มตลาดหุ้นเช้าวันนี้ยังไงดีคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ร่วงลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ
เราหลุดตรงแนวรับหนึ่งสามสองหกนะครับแรงเหวี่ยงของตลาดโดยรวมเนี่ยยังคงเป็นลบอย่างไรก็ดีเนี่ย ถอยลงมาเร็วเข้าใกล้เขตแนวรับตรงหนึ่งสามศูนย์หกเนี่ยมีโอกาสลุ้น rebound ได้เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นทั้งภาคสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยยังคงปรับลงต่อโดยดาวโจนส์เนี่ยลงไปเกือบ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยุโรปลงไปเกือบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ไตรมาสสองที่หดตัวแรงจริงๆใกล้เคียงคาดนะครับภาคของสหรัฐเนี่ยนี่คือหดตัว
ค่ะ
สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวส่วนเยอรมันเนี่ยหด สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ที่กดดันตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเลื่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้ออกไปอันนี้ก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนนะครับแต่เรื่องหลักที่ยังคงกดดันตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกนะครับตรงนี้เนี่ยก็บั่นทอนความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกอยู่นะฮะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์เช้านี้นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์จากผลประกอบการของหุ้นเทคโนโลยีตัวสำคัญไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม ค่ะ
Facebook Amazon หรือ Apple ที่รายงานกำไรออกมาดีนะครับเป็นคิดว่าตลาดอาจจะมีเปิดย่อลงไปใกล้ๆหนึ่งสามศูนย์หกแต่น่า
ค่ะ
อืม
จะมีโอกาส
ค่ะ
ฟื้นตัวขึ้นมาแต่ยังมองว่าแรงเหวี่ยงของตลาดยังเป็นลบแล้วก็ดูทิศทางยังอ่อนแอเพราะฉะนั้นถ้ามีจังหวะฟื้นตัวเนี่ยอาจจะใช้เป็นจังหวะลดพอร์ตออกไปนะตอนนี้
อืม
ในกลุ่มสำคัญสำคัญธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินก็ดูยังอ่อนแอยังถูกกดดันจากความกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล ที่รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวแรงและฟื้นตัวล่าช้าในขณะที่หุ้นโลกพลังงานปิโตรเคมีก็สะท้อนความกังวลเรื่องการฟื้นตัวที่ล่าช้าแล้วกระทบต่อสเปรดของอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้น
อืม
ในหุ้นหลักๆเหล่านี้
ค่ะ
มีน้ำหนักในการคำนวณดัชนีสูงก็ยังคงถ่วงตลาดต่อไปครับ
ค่ะ ในเรื่องของเอ่อการประกาศงบ คิว สอง ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังมีเป็นผลหรือว่ายังกดดันตลาดอยู่บ้างไหมคะสำหรับช่วงนี้
แน่นอนครับ
อืม
ตอนนี้จะสังเกตว่าหลายตัวที่ประกาศออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็หดตัวอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆอันก็ให้แนวโน้มการฟื้นตัวที่ล่าช้าก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อไปแล้วบางตัวเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอ โอ ที ที่มีการ
อืม
บอร์ด เอ โอ ที ได้ มีมติในการปรับสูตรการคำนวณการันตีรายได้ขั้นต่ำรวม
ค่ะ
ค่ะ
ถึงค่าเช่า ดิวตี้ฟรีด้วยอันนี้ก็เป็นเปิด downside ให้กับ
อืม
ตัวผลประกอบการของ เอ โอ ที ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับเนื่องจากสูตรใหม่เนี่ยจะไปอิงกับจำนวนผู้โดยสารซึ่ง
อืม
ก็เห็นชัดนะว่าเรายังไม่ได้เปิดน่านฟ้าให้ คนต่างต่างชาติเดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้น ก็มีแนวโน้มว่าการฟื้นตัวตรงนี้คงจะล่าช้าออกไปมากกว่าที่เราได้เคยประเมินไว้ก็มีผลทำให้มีแรงขายในตัว เอ โอ ที ซึ่งเป็นหุ้นใหญ่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ คุณวิชัยค่ะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าจะย่อลงไป
ค่ะ
หนึ่งสามศูนย์หก แล้วโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาได้นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้หนึ่งสามสองหกจะเป็นแนวต้านวันไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีคำแนะนำยังไงสำหรับนักลงทุนดีคะ จับจังหวะยังไงดีคะ
เราคิดว่าตลาดเปิดมาอาจจะมีย่อลงไปก่อนนะครับแต่เนื่องจาก
อืม
เราปรับลงมาค่อนข้างเร็วมากเลยในช่วง สองวันที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการฟื้นตัวทางเทคนิคนะฮะที่บริเวณใกล้หนึ่งสามศูนย์หกแต่การฟื้นตัวขึ้นไปสำหรับวันเนี่ยคงติดตรงหนึ่งสามสองหกเราแนะนำว่าช่วงฟื้นตัวเป็นจังหวะลดพอร์ตออกไปช่วงนี้
ค่ะ
selective buy ในกลุ่มหุ้นที่ผลประกอบการมีแนวโน้ม
ค่ะ
ฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะแล้ว
อืม
very selective buy ดีกว่าครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า วันนี้ตลาดหุ้นเปิดมามีโอกาสย่อลงไป หนึ่งสามศูนย์หก แต่ว่าพอโอกาสย่อเข้าไปเนี่ยนักลงทุนอาจจะไม่ต้องตกใจนะ เพราะยังมีจังหวะที่จะเข้าขึ้นมาได้ที่
อืม
หนึ่งสามสองหก พอถึงจังหวะนั้นอาจจะต้องทยอยขายเพื่อทำกำไรออกมา เพราะว่าตลาดหุ้นยังคงมีความผันผวนแล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถกลับมาติดตามการวิเคราะห์นะคะ จากการวิเคราะห์แบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันในช่วงท้ายรายการนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ รายการต่อไปรับชม Pop News Daily ช่วงนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ